สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่รายวิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรื่องตำแหน่งในงานทัศนศิลป์ ครูผู้สอนว่าที่ร้อยตรีหญิงนารีรัตน์ ปันดี หรือครูปูนั่นเองค่ะ ในวันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จะได้มาเรียนในเรื่องตำแหน่งในงานทัศนศิลป์ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายหลักการเกิดตำแหน่งและจุดสนใจในสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์ได้ค่ะ สอง นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ผลงาน จุดวางตำแหน่งและจุดสนใจในงานทัศนศิลป์ได้ค่ะ สาม ตระหนักถึงคุณค่าของงานทัศนศิลป์ค่ะ กิจกรรมจุดวางสิ่งของนะคะ ให้นักเรียนนำอุปกรณ์การเรียน เช่น ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด สมุด ปากกา มาจัดวางเป็นรูปอะไรก็ได้บนโต๊ะของนักเรียนเอง ตอนนี้ได้เลยนะคะ อาจจะทำเป็นรูปหัวใจ รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม เป็นรูปอะไรก็ได้ค่ะ ครูปูจะให้นักเรียนใช้เวลาในการทำประมาณ สาม นาทีนะคะ ระหว่างนี้ครูปูก็จะรอนะ อ่า โอเค สมมุติว่านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คำถามชวนคิดให้นักเรียน เนี่ย มีวิธีการจัดวางอุปกรณ์อย่างไรบ้างให้นักเรียนนะคะ ตอบมาในใจนะคะ หรือว่าตอบออกมาก็เลยก็ได้นะคะ อ่า ครูปูจะรอนะ โอเค นักเรียนตอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูว่าตำแหน่งหมายถึงอะไรนะคะ ตำแหน่งหมายถึงที่อยู่หรือที่ตั้งของสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นนะคะ ซึ่งเป็นจุดสนใจหรือจุดเด่นของงานศิลปะ สามารถสังเกตได้โดยใช้กรอบภาพ ซึ่งแบ่งออกเป็น เก้า ส่วนเท่าๆกัน ต่อไปนะคะ กฎสามส่วน กฎสามส่วนนะคะ คือการวางตำแหน่งของวัตถุที่อยู่ในภาพของเรา ให้อยู่ในกลางภาพ ทำให้ดูสมดุล ลงตัว เหมาะสม น่ามอง ซึ่งจะประกอบด้วยเส้นสมมุติขึ้นมา สอง เส้น คือแนวนอน สอง เส้นจะได้ สาม ส่วนนะคะ อ่า นักเรียนลองดู ดูตรงเส้นที่หนึ่ง ส่วนที่หนึ่งนะคะ ก็คือท้องฟ้า ส่วนที่สองคือพื้นดิน และส่วนที่สามคือพื้นน้ำค่ะ นี่คือกฎสามส่วนนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนจากภาพโดมนี้ โดมอาคารนี้ เป็นรูปบ้านเรือน เป็นรูปโรงเรียนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นจุดตัดเก้าช่อง จุดตัดเก้าช่องมีลักษณะคล้ายกฎสามส่วน เพราะเมื่อเราแบ่งภาพออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน ทั้งด้านแนวนอนและด้านแนวตั้ง จะทำให้เกิดช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าเก้าช่อง จึงมีจุดตัดที่เกิดขึ้นสี่จุด อย่างที่นักเรียนเห็นในภาพนะคะ จุดสีแดงๆ นั่นคือจุดตัดที่เกิดขึ้นทั้งสี่จุดค่ะ ตัวอย่างในการใช้จุดตัดเก้าช่องนะคะ ถ้าเรามีภาพภาพหนึ่งอย่างเช่นภาพเรือในภาพนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะให้ภาพนั้นเด่นขึ้นมา เราจะต้องนำเรือ นี้ไปวางไว้อยู่ตรงที่เกิดจุดตัดทั้งสี่จุด นะคะ อย่างที่ครูปูได้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะ อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างการใช้จุดตัดเก้าช่อง ซึ่งเป็นผลงานของพี่ๆของเรานั่นเอง อ่า พี่เขาก็ได้วาดแจกันดอกไม้ แล้วนำมาวางไว้ที่จุดตัดทั้งสี่จุด ซึ่งดอกไม้เนี่ยอาจจะเกินมาบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไร ขอให้เอ่ออยู่ใน อยู่ในจุดตัดทั้งสี่จุด เพราะว่าเราเห็นไปปุ๊บ มันจะรู้รู้เลยว่า อ่า แจกันดอกไม้นี้เด่นนะ ทีนี้ถ้าการบ้านของนักเรียน ถ้าครูปูสั่งให้นักเรียนวาดอะไร นักเรียนก็เอาสิ่งนั้นไปอยู่ภายในจุดตัดทั้งสี่จุดแบบนี้นะคะ แต่เปลี่ยนจากแจกันเป็นอย่างอื่นนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ผลงานให้นักเรียนสร้างสรรค์ภาพอาหารหรือขนม ด้วยเทคนิคสีไม้ โดยจุดวางตำแหน่งของภาพด้วยกฎสามส่วนและจุดตัดทั้งเก้าช่อง อย่างที่ครูปูบอกไป นักเรียนวาดอาหารหรือขนม นำไปวางแทนแจกันดอกไม้อย่างที่พี่ๆเขาทำ ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องตีตารางให้เรียบร้อยก่อน และนักเรียนก็วาดภาพพร้อมทั้งระบายสี และอย่าลืมตัดเส้นด้วยสีดำนะคะ สรุปบทเรียน ตำแหน่งในงานทัศนศิลป์เป็นส่วนสำคัญในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ เพราะเป็นผลงานที่สมบูรณ์ คือผลงานที่มีจุดเด่น หรือมีตำแหน่งที่เหมาะสมและน่าสนใจนั่นเอง ในวันนี้บทเรียนของครูปูก็จบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากนักเรียนคนใดสงสัย หรือสนใจอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามมาได้ที่ครูปูนะคะ ในวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ